มาค่ะ PowerFishing รอบ2นะคะ500 500เป็น1,100นะ เปิด10เลยได้ไหม วิเรือมาพอดี เรือจะช่วยเราไหมนะ เราต้องไปให้ถึง 1,000แน่ ขอบคุณนะเรือยิงไม่เข้าเลย โหเรือไม่ช่วยชีวิตเลย โหได้ฉลามมาช่วยชีวิตไว้ขึ้นมาเป็น800นะคะ โหแต่เรือไม่เข้าจริงว่ะ ขวางเต็มจอเลยไอ้ฉลามนี่ เราก็ต้อง
Nice to meet you again.
แวะแบบ ยิงบ้าง เรือ ให้สัก500สิ สุดยอดไม่ให้เลย ฉลามอีกสักตัวไหมล่ะ โอ้เมื่อกี้ขึ้นไป800ได้แล้วว่า ได้เรือมา400ขึ้นมาเป็น9,000เอ้ย9,000ว่าสัน930อีกนิดเดียวเราก็จะถึงเป้าหมายแล้วนะ ค่อยอยากยิงตัวใหญ่เลยไม่ค่อยเข้าให้อ่ะ ตัวเล็กยังลำพังตัวเล็ก ยังไม่ค่อยเข้าให้เลย1,300แล้วตอนนี้เราได้อยู่390เนี่ยค่ะเอาจริงแค่นี้ก็สบายใจแล้วนะ เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน 1,500จะถึงไหม1,500เราก็ได้สัก500นะ100นี่ได้มาอีก400มันเลิศ นี่ก็พยายามไต่อยู่นะ ขวางอยู่ตรงนี้มากระพริบตาใส่ปิบๆแต่ยิงไม่เข้า ได้เรือมาเท่าไหร่200กลับมา1,380เอ้าเฮ้ยได้อีกเฉยเลยนะคะ เก็บตัวเล็กก็ได้ เข้าให้หน่อยสักตัวนะ2,000นะ2,000นะเดี๋ยวหาตัวเล็กๆก่อนนะคะ อีก20เองแต่จริงๆก็พอได้แหละ แต่เราดื้อไง เป็นไงล่ะความดื้อนี้นั้น ไม่เข้าเลยทีนี้
Take me home.
Take me to home ไม่ใช่ละอันนั้นมัน Take me to church สุดปังไม่เข้า ได้เรือมีเท่าไหร่50เรือหรือปลา ที่มันก็ซ้อนๆกันอยู่เราก็ไม่รู้หรอก โหไม่เข้าหนักเลยทีนี้ อะไรล่ะเนี่ย15ไปเลยแล้วกัน โอเค เฮ้ย750โอเค พอกันที เหนื่อยแล้วกว่าจะตามกลับขึ้นมาได้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ ได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย